กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาสรุปเรื่องราวของครูบาไก่ครับเพื่อนๆพระเกจิอาจารย์ดังแห่งจังหวัดขอนแก่นเรื่องราวนี้มีเพื่อนๆหลายท่านถามกันเข้ามาอยากจะฟังเรื่องราวนี้ต้องกราบขออภัยล่วงหน้านะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของครูบาไก่นะครับนี่ไม่ใช่การใส่ร้ายหรือว่าเป็นการทำลายศาสนาแต่ประการใดครับนี่คือการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากแหล่งข่าวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็นจากช่องต่างๆเรื่องราวที่ผมจะพูดนะครับเป็นเพียงการสังเคราะห์ข่าวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเป็นเพียงการรวบรวมข้อมูลเท่านั้นส่วนเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่เชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาครับเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวของครูบาไก่กันเลยครับผมสำหรับครูบาไก่เองนะครับเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดป่าปฐมเทวาบูรพารามนะครับอยู่ในบ้านป่าพุตำบลสวนหม่อนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับเพื่อนๆท่านเองอายุ30ปีบวชมาแล้ว10กว่าพรรษาครับเพื่อนๆจึงมีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับที่รักและศรัทธาในตัวของครูบาไก่โดยเฉพาะเน็ตไอดอลรวมถึงคนเด่นคนดังในโลกโซเชียลสายมูสายเครื่องรางของขลังมักจะไปขอเครื่องรางของขลังจากท่านมักจะไปหาท่านให้ทำพิธีต่างๆให้ครูบาไก่เองนะครับขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับยานวิเศษครับเพื่อนๆนี่ไม่ใช่ยานแม่ที่เข้าไปในผับแล้วจะเติมแล้วจะเต็มออกอาการตืดๆแต่นี่คือยานทิพย์ครับเพื่อนๆมีหูตาทิพย์ได้ยินเสียงทิพย์นี่คือสิ่งที่ครูบาไก่ได้รับการกล่าวขานว่าท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นพระที่มีญาณสูงเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นอริยสงฆ์บางคนขนานนามท่านถึงขนาดนั้นเลยสำหรับลูกศิษย์ลูกหาท่านตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับในการเป็นพระในการเป็นนักบวชของครูบาไก่ไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียครับเพื่อนๆมีแต่สร้างคุณงามความดีมีแต่การช่วยเหลือสังคมเรียกได้ว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดแต่แล้วนะครับสิ่งที่ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาไก่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเพื่อนๆเมื่อมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าอิคคิวนะครับชื่อจริงก็คือนางสาววาสนาเหลือบสูงเนินนะครับอายุ33ปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนอกจากเธอจะอยู่ขอนแก่นแล้วนะครับเธอยังเคยเป็นโยมอุปถากให้กับครูบาไก่ คำว่าโยมอุปถากก็คือผู้ที่คอยสนับสนุนผู้ที่คอยดูแลนะครับช่วยเหลือพระนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าโยมอุปถากในภาษาของศาสนาครับเพื่อนๆเธอเองนะครับเป็นโยมอุปถากมาตั้งแต่สมัยสร้างวัดป่าแห่งนี้ใหม่ๆครับเพื่อนๆคอยมาช่วยเหลือคอยมาดูแลเรื่องกิจการภายในวัดชวนญาติชวนโยมเข้ามาทำบุญนะครับเอาเงินไปสร้างวัดสร้างกุฏิสร้างวิหารในวัดแห่งนี้เธอเองถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีอยู่ในระดับหนึ่งเธอก็เลยได้รับความไว้วางใจจากครูบาไก่เรียกว่าเป็นคนสนิทชิดเชื้อเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ข้างกายครูบาไก่มาโดยตลอดก็ว่าได้สุดท้ายแล้วนะครับเธอได้ไปรู้ความลับของครูบาไก่เข้าครับเพื่อนๆเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเจนนะครับทักมาหาเธอบอกให้เธอไปบอกกับครูบาไก่เพราะเห็นว่าเธอสนิทกับครูบาไก่ให้ครูบาไก่ปลดบล็อกเฟซให้หน่อยคนชื่อเจนนะครับอ้างว่าเป็นแฟนกับครูบาไก่ครับเพื่อนๆคบหาดูใจกันมาประมาณ2ปีแล้วตั้งแต่ปี64ครับเพื่อนๆทำให้อิคคิวนะครับตกใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ทราบข้อมูลตรงนี้จากเจนเนื่องจากว่าเธอเองนะครับเป็นคนใกล้ชิดกับครูบาไก่เลยไม่คิดว่าครูบาไก่จะมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับเธอพยายามคาดคั้นเอาความจริงจากเจนกลัวว่าเจนจะเป็นพวกแอบอ้างกลัวว่าเจนจะมาแบล็กเมย์นะครับเจนเองก็ยืนยันเสียงแข็งนะครับว่าเจนเนี่ยเป็นแฟนกับครูบาไก่จริงๆคบหากันมาแล้ว2ปีนะครับตั้งแต่ปี64และมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งครับในลักษณะของชายรักชายครับเพื่อนๆตัวเจนเองนะครับก่อนหน้านี้เคยมีแฟนนะครับแต่พอได้มาพูดมาคุยกับครูบาไก่ผ่านโลกโซเชียลก็เลยหันหน้าเข้ารถพระธรรมนะครับไม่ใช่ว่าหันมาศึกษาพระธรรมแต่หันหน้ามาคบกับพระนี่คือสิ่งที่เจนบอกกับอิคคิวนะครับและเจนเองได้มีการส่งคลิปนะครับมายืนยันถึงความสัมพันธ์ของตัวเองกับครูบาไก่พออิคคิวเห็นคลิปนะครับตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าอิคคิวเป็นคนใกล้ชิดกับครูบาไก่และก็จำผิวพรรณจำนิ้วมือนิ้วเท้าของครูบาไก่ได้ดี อิคคิวก็เลยตัดสินใจนะครับไปถามครูบาไก่ไปคาดคั้นเอาความจริงว่าสิ่งที่เจนพูดถูกต้องหรือไม่หรือว่าเป็นการแบล็กเมย์เป็นการแอบอ้างสุดท้ายแล้วนะครับครูบาไก่ก็ยอมรับกับอิคคิวนะครับว่าเมื่อก่อนเคยคบหากับเจนจริงๆและก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันครับทำให้อิคคิวเองนะครับรู้สึกเศร้ารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากเมื่อได้ฟังคำรับสารภาพจากครูบาไก่ อิคคิวเองนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะครูบาไก่มีการขอร้องครับเพื่อนๆบอกว่าอย่านำเรื่องนี้ไปเปิดเผยอย่านำเรื่องนี้ไปบอกใครครูบาไก่ขอโอกาสขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่อยากจะจบเส้นทางสายนักบวชเพียงเท่านี้อยากจะอยู่แบบยาวๆทางอิคคิวก็เลยมีการยื่นข้อเสนอให้กับครูบาไก่บอกว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นใหม่ถ้าอยากจะทำตัวใหม่ให้ทิ้งตัวเก่าเพราะตัวเก่ามันรั่วแล้วเอาดินน้ำมันมาอุดก็ไม่อยู่แฮไม่เกี่ยวนะครับนะคนละตัวกันนะครับนะให้ครูบาไก่นะครับเข้าไปปฏิบัติธรรมนะครับภายในถ้ำเพื่อเป็นการชุบตัวเพื่อเป็นการฟอกตัวนะครับให้กลายเป็นคนดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงนั้นเองนะครับครูบาไก่ไม่มีทางเลือกครับเพื่อนๆทำเรื่องไว้เยอะก็จำเป็นต้องรับข้อเสนอครูบาไก่เข้าไปในถ้ำครับเพื่อนๆปฏิบัติธรรมประมาณ41วันแล้วก็ออกมาจากถ้ำนะครับเรียกว่าเป็นการไปชุบตัวเป็นการไปฟอกตัวพอออกมาจากถ้ำนะครับปรากฏว่าครูบาไก่ไม่ได้ทำตามสัญญานะครับแม้ว่าตัวเจนเองนะครับจะไม่เข้ามาเกี่ยวดองหนองยุ่งกับครูบาไก่แล้วเพราะมีการจ่ายเงินค่าปิดปากไปประมาณ 100,000 บาทแต่ครูบาไก่กลับไปคบคนใหม่ครับเพื่อนๆมีเด็กในคอลเลกชันเยอะแยะมากมายคุยไว้หลายคนทำให้ตัวของอิคคิวนะครับเริ่มมีปัญหากับครูบาไก่เนื่องจากว่าตัวของอิคคิวนะครับเป็นผู้กุมความลับของครูบาไก่ไว้สุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับทางลูกศิษย์ลูกหาที่ใกล้ชิดกับครูบาไก่ก็มีการแทงเรื่องก็มีการขายเรื่องให้กับอิคคิวครับเพื่อนๆบอกว่าอิคคิวเนี่ยได้มีการทุจริตอมเงินวัดครับเพื่อนๆอมเงินบริจาคมีการยักยอกเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัวตรงนี้เองนะครับเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เรื่องราวทุกอย่างถูกเปิดเผยออกมาเพราะอิคคิวมองว่าไม่ยุติธรรมกับเธอเหมือนกับพยายามเขี่ยเธอออกจากวัดเหมือนกับพยายามใส่ร้ายเธอให้เธอกลายเป็นคนไม่ดีเธอก็เลยนำเรื่องราวของครูบาไก่ออกมาเปิดเผยนอกจากตัวอิคคิวนะครับที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเรื่องนี้แล้วยังมีอดีตคนขับรถของครูบาไก่อีกหนึ่งคนนะครับที่ออกมาสนับสนุนเชื่อว่าภาพที่ถูกนำมาเผยแพร่เป็นครูบาไก่จริงๆภาพที่นอนกับผู้ชายภาพที่นอนในที่นอนนั่นคือครูบาไก่เขาอยู่กับครูบาไก่มาสักระยะหนึ่งเขาจำมือจำเท้าของครูบาไก่ได้เขาก็เลยยืนยันว่าภาพที่นอนกับผู้ชายนั่นคือครูบาไก่จริงๆแบบ 100% นี่คือคำยืนยันจากอดีตคนขับรถของครูบาไก่ แม้ว่าจะมีภาพออกมายืนยันนะครับแต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาที่รักและศรัทธาในตัวครูบาไก่ก็ออกมาปกป้องออกมาแถลงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของการใส่ร้ายเป็นเรื่องราวของการแบล็กเมย์เขาไม่เชื่อว่าผู้ชายที่นอนอยู่บนเตียงกับผู้ชายอีกคนหนึ่งคือครูบาไก่เขาบอกว่าเป็นการตัดต่อเป็นการแต่งรูปแล้วก็อ้างว่ามีรอยสักเป็นเครื่องยืนยันเพราะครูบาไก่มีรอยสักแต่ต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆภาพที่ถูกนำมาเผยแพร่เป็นภาพตั้งแต่ปีพ.ศ. 2564 ตอนนั้นเองครูบาไก่ยังไม่สักข้อเท้านะครับท่านเพิ่งมาสักตอนปีพ.ศ. 2565 สักเป็นเหมือนรูปพญานาคเป็นเหมือนกำไลข้อเท้านะครับตรงนี้เองทำให้ชาวบ้านอ้างว่าถ้าเป็นครูบาไก่จริงๆต้องมีรอยสักแต่ทำไมในรูปในภาพไม่มีรอยสักเพราะว่าเรื่องมันเกิดตั้งแต่ปี 64 ประเด็นนี้ผมเอามาโต้แย้งให้เพื่อนๆได้เข้าใจเฉยๆไม่ได้เป็นการใส่ร้ายครูบาไก่แต่อย่างใดนะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพเท่านั้นเองรวมถึงนะครับเน็ตไอดอลชื่อดังก็คือแม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นโยมอุปถากอีกคนหนึ่งของครูบาไก่นะครับเคยนะครับได้ไถ่ชีวิตช้างนะครับเอาไปไว้ที่วัดของครูบาไก่รวมถึงนะครับได้สร้างค้องสร้างระฆังยักษ์ที่วัดของครูบาไก่เรียกว่านะครับแม่น้ำหนึ่งเนี่ยศรัทธาในตัวครูบาไก่มากๆแม่น้ำหนึ่งก็ออกมายืนยันเสียงแข็งเลยนะครับว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นเป็นเรื่องของการแบล็กเมย์เป็นเรื่องของผลประโยชน์เพราะตัวของอิคคิวนะครับมักจะมีส่วนร่วมในการสร้างเครื่องรางของขลังมักจะมีส่วนร่วมในการจำหน่ายวัตถุมงคลก็เลยมีความขัดแย้งกับลูกศิษย์ลูกหาคนอื่นมันก็เลยมีการแบล็กเมย์มีการใส่ร้ายกันนั่นเองครับเพื่อนๆเรื่องราวนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปจบลงที่ตรงไหนนะครับใครผิดใครถูกเท็จจริงมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าวิเคราะห์ไปถึงขนาดนั้นตอนนี้เองนะครับสำนักพระพุทธศาสนาในจังหวัดขอนแก่นก็ได้ลงมาดูเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามีชาวพุทธจำนวนมากนะครับอยากให้เรื่องนี้กระจ่างแม้ว่าครูบาไก่เองนะครับจะเป็นพระที่มีผู้คนนับถืออย่างมากมายแต่ถ้าผิดก็ต้องว่าไปตามผิดครับเพื่อนๆนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับของครูบาไก่ที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้สุดท้ายนี้นะครับขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม